เมื่อเราโยงอุตสาหกรรมแบบภาพยนตร์กับประเทศต่างๆเนี่ยเราก็โยงสหรัฐอเมริกา เราก็โยงยุโรป เราก็โยงอินเดียอีกประเทศหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้ฮะ ก็อยากจะเรียนว่านั่นคือประเทศเกาหลีใต้ ผมแล้วก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นได้รับชักชวนให้ไปเยี่ยมชมเกาหลีใต้มากมายหลายครั้ง แล้วไปเยือนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเขาก็จะพาไปชมโรงถ่ายทำภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่เราเรียกกันว่า Seoul Studio Complex ที่นี่แหละครับกระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลีใต้นะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่บรรดาผู้ที่สร้างภาพยนตร์ สถานที่สำคัญต่างๆภายในประเทศนะ ก็มาถูกสร้างไว้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือถูกย่อมา เพื่อจะใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ ดังนั้นเนี่ยใครไปที่ Seoul Studio Complex รับประกันว่าถ่ายทำภาพยนตร์ที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเกาหลีใต้เนี่ย ได้เกือบจะทุก location ในประเทศนั้นทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้าวของต่างๆนะพวกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านพื้นเมืองต่างๆนานาเนี่ย มีครบหมดครับไม่ต้องไปหาซื้ออะไรที่ไหนเลยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยสำหรับคนที่อยากจะสร้างภาพยนตร์ หลายท่านก็คงจะคิดว่าการที่เกาหลีใต้พังงาดมาเป็นผู้นำ ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของโลกในปัจจุบันทุกวันนี้ได้นั้น เป็นเรื่องฟลุกหรือเปล่า ผมอยากจะเรียนนะครับไม่ใช่เรื่องฟลุกอะรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมการสร้างภาพยนตร์ แล้วเกาหลีใต้ทำยังไงต่อไป ในระหว่างที่ให้ดาราดังๆของตนเองแสดงภาพยนตร์นั่นนะ ก็จะมีแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยนะครับซ่อนอยู่ในภาพยนตร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นละครเป็นหนังเป็นเกมเป็นนิยาย บรรดาเหล่าดาราต่างๆที่แสดงเนี่ยนะ ล้วนแต่ใช้สินค้าแบรนด์ของเกาหลีใต้แบบทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วพอได้แพร่ขยายกระจายไปทั้งโลกเนี่ยนะ มันก็เกิดกระแสเคป๊อปขึ้นมา สินค้าก็ขายกันระเบิดเถิดเทิงทีเดียวนะครับ เอาเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเกาหลีใต้เนี่ยก็ทำรายได้ให้เข้าประเทศเนี่ยเป็นร้อยล้านเหรียญนะครับในแต่ละปีเนี่ยเงินที่มาจากอุตสาหกรรมการสร้างภาพยนตร์แล้วไปขายต่างประเทศของเกาหลีใต้เนี่ยนะเพิ่มมากขึ้นถึงปีละ 13% ทีเดียว
เกาหลีเนี่ยมีอุตสาหกรรมหลักๆของเขาที่ทำรายได้ของเขาเนี่ย1เหล็กกล้า2ต่อเรือ3ทางด้านของพวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็มาทางด้านของพวกรถยนต์ แต่ว่าเกาหลีเนี่ยเวลาเขาจะเปลี่ยน เขาใช้มาผูกกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งเขาถือว่าเป็นการ rebranding เราก็จะเห็นเลยว่า เขาไม่ได้คิดตั้งแต่ปี 2000 เขาคิดย้อนไปตั้งแต่ปี 78 เขาตั้ง Korean Academy of Film Art เพื่อผลิตบุคลากรเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ให้ทัดเทียมกับ ยุโรป ปี 80 1980 เนี่ยเขาเริ่มตั้ง KOFIC ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เรื่องภาพยนตร์โดยเฉพาะเลย เกาหลีก้าวกระโดดโดยเอาภาพยนตร์เนี่ยมา แล้วก็ rebranding โดยใช้ซัมซุงนะ LG อะไรต่างๆนี้
ดูชาวบ้านมากแล้วเนี่ยก็ย้อนกลับมาดูตัวเราบ้าง ผู้คนทั้งโลกเนี่ยยังติดตาติดใจภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง ท่านดูอย่างกับเรื่องต้มยำกุ้งสิครับหรือภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยโอ้โห คุณภาพหนังนี่เต็มเปี่ยมเข้าไปสู่ตลาดโลกนี้ไม่อายใครไม่แพ้ใครเลยครับ แต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยบรรดาผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ย ก็ยังต้องการความสนับสนุนจากทางรัฐบาลอยู่นะครับ ด้านบุคลากรเนี่ยผมคิดว่าเราพร้อม แต่สิ่งที่เราขาดก็คือว่าเงินทุนซึ่งถ้ารัฐบาลก้าวเข้ามาสนับสนุนนะครับ ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยนั้นพุ่งกระฉูดส่งตู่จัมโบ้แน่นอนครับ โดยปกตินี่นะครับเวลาชาวต่างชาติจะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ย นอกจากจะต้องเช่าสถานที่เช่าอุปกรณ์ภายในประเทศของเราแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังต้องใช้บุคลากรใช้ทีมงานคนไทย นี่แหละครับผมนิติภูมิ นวรัตน์ก็มีประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะ ก็คือผมแล้วก็ทีมงานนั้นก็ร่วมกับทางรัสเซียครับสร้างภาพยนตร์เรื่อง Island of the Unwanted แล้วก็เพิ่งปิดกล้องไปครับโอ้โห เฉพาะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำปีกว่าๆนะครับถ่ายทำแทบทุกวันนะ แล้วก็ใช้บุคลากรคนไทยทั้งช่างแต่งหน้าช่างเอฟเฟกต์ทีมงานประสานต่างๆนี้มากมาย ใช้เงินไปประมาณสัก100 ล้านบาท ทั้งหมดทั้งปวงที่ผมเล่ารับใช้ท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็อยากจะนำไปสู่จุดที่ว่าเป็นโอกาสที่ดี ต้องถือว่าเป็นอภิพยามหายอดโอกาสของเมืองพัทยา แล้วก็สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยที่มาร่วมมือกันผลักดันให้พัทยานั้นเป็นศูนย์กลางแห่งโลกภาพยนตร์ของเอเชียให้ได้ เราเริ่มแล้วครับเรามีก้าวแรกแล้วนะครับเพียงแต่ช่วยกันประคอง ช่วยกันเติมสิ่งที่ขาดแคลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเงินทุนเนี่ยผมมีความเชื่อว่าต่อไปแบบในอนาคตนี่นะครับพัทยาเป็นเมืองอันดับหนึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกภาพยนตร์ในเอเชียเนี่ยได้